สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่เจี๊ยบนะครับบ้านสว่างพัฒนานะครับคอกควายงามบ้านสว่างอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับพี่เพิ่นมีควายแม่สาวนะครับอยู่ห้าตัวเลยนะครับมื้อนี้นะครับให้พี่น้องเบิ่งให้จบนะครับว่าจะเป็นควายเผือกสาวนะครับอยู่สามตัวแล้วก็ควายแม่สาวสองตัวนะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดตั้งไหนแน่นะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ มื้อนี้มีแม่สาวอยู่ห้าตัวนะพี่เนาะ
ค่ะ
เป็นควายเผือกสามตัวข้างหลังรุ่นแล้วก็เป็นอ่าแม่สาวสวยๆนี่สองตัว อันข้างหลังอันสองตัวอัน
ตัวนั้นไปแล้วค่ะ
ขายไปแล้ว
<laughs> ไปอยุธยา
ปล่อยไปแล้วอ่าก็คือ
ไปอยุธยา
นี่ครับมื้อนี้มีอยู่ห้าตัวเลยเป็นควายเผือกสามแล้วก็ควายสาวอ่าสองตัวสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวสิไล่ไปทีละตัวให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมตอนหน้าผมนี่มีซื้อป่ะครับนี่
ค่ะ ชื่อนวลค่ะ
น้องนวลน้องนวลนี่อายุเท่าไหร่ครับนี่
เกือบสองปีแล้วค่ะ พร้อมผสม
จะสองปีแล้วเนาะใกล้จะพร้อมผสมแล้วนะครับผม สูง
ร้อยสามสิบสองบวกค่ะ
ร้อยสามสิบสองบวก ไอเชื่อสายมากเลยครับนี่
สายเพชรอุดรค่ะ
เพชรอุดรมาเนาะพี่เนาะ
สายเนื้อเตี้ยล่ำ
อ่ะ อ่ะพี่น้องเบิ้งนะครับ อัตลักษณ์นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำมีนะครับ ปากขาวอ่องคอชัดเจนนะครับอกเผาใหญ่เล็บมนงามดีแข้งขาใหญ่นะพี่เนาะแข้งขาใหญ่นะครับ เบิ้งลำตัวนะครับ เตี้ยล่ำมันเนาะพี่นี่นี่ครับ เอาพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ เบิ้งแผ่นหลังกันนะครับ กกหางพุ่มหาง นะครับพัวหางยาวลงมาเลยขานะครับ นมซีเต้าน้องนวลนะครับ สูงเท่าไหร่ครับพี่ร้อยสาม
ร้อยสามสิบสองบวก
ร้อยสามสิบสองบวกนะครับสองปีใกล้จะพร้อมผสมแล้วนะครับ จะเปิดร้านเลยครับนี่
ตัวนี้เปิดหกหมื่นห้าค่ะ
หกหมื่นห้าพันต่อรองราคาได้นะพี่เนาะ
ได้ค่ะ
ต่อรองราคาได้อีกนะครับสำหรับราคานี้นะครับ ผมมีบริการรถรับส่งนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลกะ
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
โทรมาหาพี่เจี๊ยบได้เลยอ่าบอกเบอร์พี่น้องให้พี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ครับผม
สองเก้าศูนย์
ครับ
สองแปดสามแปดค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับ เปิดน้องนวลนะครับ สาวสวยพร้อมผสมนะครับ สูงร้อยสามสองบวก
รีบโทรมานะคะ รอบที่แล้วไม่ทันค่ะ
บ่ทันเนาะโทรมาหลายเนาะพี่น้องเขา เอฟ ซี โทรมาหลายอยู่
ค่ะ
นะครับบ่ทันเดี๋ยวคนเด
คนโทรมาก็ คือยังไงอ่ะ ยังไม่ได้ให้ดูหรอกค่ะ ก็ลงทีเดียวเลย
<laughs> อ่าครับผมนี่
<laughs>
อ่าเดี๋ยวให้เบิ้งให้จบครับมื้อนี้มีอยู่หาสาวเลยเอาสาวแรกนะหกหกหมื่นหานะครับผมเดี๋ยวสิไปเบิ้งสาวสาวสวยๆต่อไปเลย นะครับผม เอามาเบิ้งตัวที่สองกันเลยนะครับ หลังจากที่เบิ้งอ่าสาว อ่าสาวสาวแรกไปแล้วนะครับหกหมื่นหานะพี่เนาะตัวแรกเนาะ
ค่ะ
อ่าตัวที่สองนี่ สวยๆนี่มีซื้อป่ะครับนี่
ชื่อหงหยกค่ะ
น้องหงยกน้องหงยกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีสองเดือนค่ะ
ปีสองเดือนเป็นลูกของไผ่ครับนี่
ลูกของหยกมงคลค่ะ
เป็นลูกของหยกมงคลมีมีใบเกิดอยู่เนาะ
มีค่ะ
มีใบเกิดมีหลักฐานไว้นะพี่เนาะ
ค่ะ
มีหลอดให้เป็นมาจากกรมเชื่อจากกรมครับลุงเด
ปศุสัตว์ค่ะ
อืม มีใบเกิดมีหลอดไว้ให้นะครับผมนะครับน้อง หงยกนะครับเป็นลูกหยกมงคลปีสองเดือนสูง
ร้อยสามสิบสี่บวกค่ะ
ร้อยสามสิบสี่บวกเลยนะครับนี่แม่เขาสูงไหมครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ ก็คือน้องยกเอ่อหงยกเนี่ยครับปีสองเดือนป่ะพี่สูงร้อยสามสี่บวกให้พี่น้องเบิ้งหน้าตาตะลักเด่นกันเลยนะครับมี
ความสูงจะกระโดดไปกว่านี้ค่ะ
นี่ครับอืมจะ อนาคตไปไกลนะครับนะสำหรับสาวน้อยสาวนี่นะครับเบิ้งหัวหมอท้องเขาเปิดดี
ค่ะ
นะครับขวัญจับหน้าสวยตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนอ่องคอสองเส้นใหญ่นะครับผม นี่ครับเบิ้งเอานะครับนี่อัตลักษณ์เป็นควายงามควายไทยของเขาเลยนะครับนี่คอตันดีนะครับนี่ตัวประคอข้อประเกียงพันวานะครับแผ่นหลังตรงสวยนะครับลำตัวนี่โอ้สวยครับแม่นี่นะครับนี่ เป็นควายงามในอนาคตได้เลยนะครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้นะครับ
เป็นควายน้อยๆอยู่
นี่ครับเบิ้งกกหางใหญ่พุ่มหางพัวหางยาวใหญ่นะครับลงมาเลยขาเลยนมซีเต้า นะครับนี่ เอาให้น้องเบิ้งนะครับขวัญตกสวงมาครับนี่
ตกค่ะ
ขวัญตกสวงเลยนะครับเป็นขวัญคู่นะครับนี่สวย นะครับขวัญจับดีพร้อมนี่ครับ โอ้สวยสวยแม่นี่เป็น
เชื่อง เชื่องมาก
อ่าน้องหงยกนะครับปีสองเดือนสูงร้อยสามสี่บวกอนาคตไปได้ไกลครับสำหรับสาวน้อยสาวนี่นะครับนี่ พี่เจี๊ยบจะเปิดไลฟ์ไหมครับนี่
เปิดหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับผม
ค่ะ
ฟังว่าผิดนะพี่น้องหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ
อนาคตไปไกลค่ะตัวนี้
ก็คือ ไปไกลเนาะพี่เนาะแม่นี่
ไกลค่ะ
เอานะครับสวยงามนะครับแม่นี่นะครับผู้ใดที่ว่า
ไม่มีตำหนิค่ะ ไม่มีตำหนิ
นี่ครับเบื้องตาสวยเลยนะครับเป็นตาสวยงามงามนะครับนี่ คืออัตลักษณ์นี่ได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าจะเป็นหน้าตาโครงสร้างนะครับรูปร่างโครงสร้างนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นนี่ต่อรองกันได้นะครับเนาะ
ได้ค่ะ
มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อฟาร์มมันใหญ่เพิ่นเห็นนะครับเพิ่นอยากเอาไปเขาฟาร์มเพิ่นนะครับบ่แน่นะครับนี่
ค่ะ
นี่ครับน้องหงยกเฮ้านะครับเป็นลูกของหยกมงคลนะพี่เนาะ
ค่ะ
หยกมงคลนะครับขวัญจับดีพร้อมเบิ้งนะครับท่ายืนท่าหยังนะครับ บอนี่ครับบอขี้ลายเลยนะครับสำหรับสาวนี่นะครับไปนี่ครับท่ายืนท่าหยังเหมือนสายประกวดกันเลยนะครับสำหรับสาวนี่นะครับอนาคตนี่เอาไปเป็นแม่พันธุ์นี่โอ้ยไปได้ไกลเพราะว่าแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่
ค่ะ
อืมหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทต่อรองราคาได้ครับเอาบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงครับ
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ครับ
สองเก้าศูนย์
ครับ
สองแปดสามแปดค่ะ
นะครับของพี่เจี๊ยบนะครับเปิดสาวน้อยนะครับสาวน้อยสายพัฒนานะครับพัฒนาไปให้แล้วเป็นลูกของหยกมงคลนะครับน้องหงยก
ประกวดได้ตัวนี้
อืมหน้าตาสวยเลยนะครับนี่ตาสวยขวัญจับดีนะครับ
นานๆจะมาเปิดราคาสูงทีมหาไม่ค่อยมี
หัวหมอทองได้ทุกอย่าง นานๆจะได้เห็นราคาเปิดสูงเนาะ
ค่ะ
ปกติราคาของพี่เจี๊ยบก็คือบ่บ่ถึงแสนหรอกครับราคาดีๆแต่ว่ารอบนี้
ค่ะ นานๆจะหลงเข้ามา
ก็คือ อ่าเพื่อฟาร์มยังไงเพิ่นเห็นอยากเอาไปยืนฟาร์มนะครับเพราะว่า อัตลักษณ์นี่เด่นชัดเจนหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับต่อรองราคาได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งควายเผือกกันต่อเลยนะครับวันนี้มีสามสาวนะครับไอ้หาสาวเลยนะครับเป็นนู่นครับควายเผือกด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเจ็บไปก่อนเดี๋ยวเราจะตามไปเบิ้งควายเผือกกันอ่าครับมาเบิ้งควายเผือกกันต่อเลยนะครับยังเหลืออีกสามสาวนะครับเป็นเผือกสาวสามสาวเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้สาวใหญ่ๆนี่นี่ครับมีซื้อป่ะครับนี่
ชื่อขาวค่ะ
น้องขาวอายุ
เอ่อสองปีค่ะ
พร้อมผสมแล้วพี่
พร้อมผสมค่ะ
พร้อมผสมแล้วความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบหกบวกค่ะ
ร้อยสามสิบหกบวกนะครับน้องขาวนี่เป็นเชื้อสายมากเลยครับนี่
มาจากเอ่อมังกรขาวค่ะ
เป็นเชื้อสายมาจากมังกรมังกรขาวนะครับเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องเบิ้งนะครับนี่สูงร้อยสามสิบหกบวกนะครับพร้อมที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดกันแล้วนะครับสำหรับอ่าควายเผือกนะครับอ่าเบิ้งนะครับเขาสวยนะครับเขาขั้นซ้อนเปิดดีนะครับเนาะ
หน้าใหญ่
นะครับขวัญจับหน้านะครับ
ค่ะ
นะครับเบิ้งเอานะครับแข้งขาใหญ่ดีเล็บม้วนงามนะครับเล็บนี่ครับแข้งขาใหญ่นะครับขวัญหน้าจับนะครับ นี่ครับเอาลำตัวยาวนะครับนี่อ้างลึกดี
ตื่นตื่น
นะครับอาจจะตื่นผมแนกน้อย นะครับผม นี่ครับโครงสร้างดีครับแม่นี่นะครับได้โครงสร้างเลยนะลำตัวยาวนะครับกกหางพุ่มหาง นะครับเอาเดี๋ยวอาจจะตื่นค่อยๆเบิ้งไปครับค่อยๆเบิ้งไป ค่อยๆเบิ้งไปนะครับนมซีเต้านะครับแข้งขาใหญ่ตกน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับเอาไป พัฒนาเอาไปต่อยอดได้นะครับสำหรับแม่นี่โครงสร้างดีมาดีแล้วนะครับ น้องขาวนะครับสูงร้อยสามสิบหกบวกพร้อมที่จะไปพัฒนาสายพันธุ์กันเปิดไลฟ์นะครับพี่
เปิดแสนสองหมื่นบาทค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นต่อรองราคาได้ไหมพี่เนาะ
ได้ค่ะ
ต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้นะครับ ก็คืออ่า เป็นสาวพร้อมที่จะผสมนะครับให้พี่น้องไปเลือกพ่อใส่เลยนะครับสำหรับ
พอใส่ได้เลยค่ะ
อ่าผู้ที่ว่ามักควายเผือกนะครับมองหาอ่าควายเผือกไปพัฒนาสายพันธุ์กันครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อรองราคาได้นะครับสำหรับอ่าน้องขาวเฮานะครับนี่ นะครับอัตลักษณ์ได้อยู่นะครับนี่เพราะว่าจะเป็นนาเขานะครับเปิดดีนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับลำตัวยาวนะครับเอาพี่น้องไปพัฒนาเอานะครับผู้ใดที่ว่ามักอ่าพ่อใดเลือกใส่เลยนะครับ เอาผู้ใดที่ว่ามองหาควายเผือกนะครับโทรมาหาพี่เจี๊ยบเลยหนึ่งแสนสองหมื่นต่อรองราคาได้นะพี่เนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ้งอีกสองสาวข้างหลังเลย
ค่ะ
นะครับผม เอามาเบิ้งกันต่อเลยนะครับสองสาวนะครับสองสาวเผือกนะครับสุดท้ายแล้วนะครับนี่มื่อนี้มีอยู่หาตัวเลยนะครับหลังจากที่เบิ้งกันไปแล้วนะครับสาวใหญ่ไปแล้วมาเบิ้งสาวน้อยๆกันเผือกเผือกสาวน้อยนะพี่น้อยเนาะ
ค่ะ
อายุตั้งใดแน่นะครับนี่ตัวน้อยๆนี่จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนค่ะ
สิบเอ็ดเดือนนะครับเผือกฝ่ายสวยเลย
ค่ะนี่สิบเอ็ดเดือน ตัวนี้หนึ่งปี
แล้วก็ หนึ่งปีเต็มเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเอาความสูงนี่ตัวใหญ่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ร้อยสิบหกเซน
ร้อยสิบหกอันนี้ก็ไล่เลี่ยกันเนาะ
ตัวนี้ร้อย ประมาณร้อยสิบสิบสี่สิบห้าเนี่ยค่ะ
อืมไล่ไล่เลี่ยกันนะครับแต่ว่าสาวน้อยสิบเอ็ดเดือนนี่จะเผือกฝ่ายสวยกว่า
ค่ะ สวยกว่าคอใหญ่
นะครับเนี่ยอัตลักษณ์เด่น
ขายาว
กว่านะครับขาแข้งขาใหญ่นะครับเป็นเผือกฝ่ายบ่มีกะเนี่ยบ่ตกกะเลยนะครับสวยเป็น
ไม่มีกะค่ะ
นี่ครับขวัญจับดี
ตัวเกลี้ยงค่ะ
ขวัญจับดีพร้อมนะครับสองขวัญหาเงินหาทองนะครับ ขวัญจับดีเลยนะครับบันทายมวลงามดีนะครับส่วนสาวนี่ก็สวยกันครับเป็นเขาแก้วเล็บแก้วทั้งสองเลยเนาะ
ทั้งคู่ค่ะ
เขาแก้วเล็บแก้วนะครับเนี่ยเบิ้งขวัญหน้าจับนะครับ อันนี้จะได้อ้างนะครับอ้างลำตัวยาวนะครับขวัญจับทั้งสองเลยนะครับทั้งสองตัวเลย
ตลักษณ์ดีทั้งคู่ค่ะ
นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนอัตลักษณ์ชัดเจนบรรทายมวลงามดีนะครับนมสีเต่าทั้งสองเลยนะครับเดี๋ยวสิมาฟังราคากันนะครับเอาเป็นตัวตัวใหญ่ก่อนนะครับราคา
ไอตัวหนึ่งปีนี่ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองกันได้แล้วก็สาวน้อย
ค่ะ สิบเอ็ดเดือนนี่หกหมื่นห้าค่ะ
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับเพราะว่าสาวน้อยนี่จะได้อัตลักษณ์เด่นกว่าเนาะเป็นสวยหน้าตาสวยกว่ามาเบิ่งตัวจริงได้ครับก็คือคันพี่น้องอยากได้เป็นแพ็คคู่เลยก็อาจจะได้ราคาดีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ก็คือต่อกันได้ง่ายนะครับห้าหมื่นห้ากับหกหมื่นห้านะครับพี่น้องครับนี่เป็นแพ็คคู่กับสีอยู่ที่อ่าแสนสองแต่ว่าคันเอาแพ็คคู่อาจจะได้ราคาต่อกันได้
ทำกว่านี้ค่ะค่ะ
อืมเอาพี่น้องผู้ใดที่ว่ามักสาวสาวเผือกนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับนี่สองสาวนี่เลยนะครับว่าจะเป็นอ่าสาวใหญ่นี่นะครับหกหมื่นเอ้ยห้าหมื่นห้าพันนะครับสิบเอ็ดเดือนนี่ สวยๆเนี่ยหกหมื่นห้าพันนะครับต่อรองราคากันได้ทุกตัว นะครับผมเอามือนี้นะครับมีอยู่หาสาวเลย
โทรมาเร็วๆนะคะ <laughs> หมดก่อน
นะครับ ตั้งแต่ อ่าตั้งแต่สาวแรกหกหมื่นห้านะพี่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกหยกมงคลหัน หนึ่งแสนแปดหมื่น
ค่ะ
โดนๆที่จะได้มาเห็นราคาสูงๆของพี่เจี๊ยบนะครับ
สวยค่ะ
อันนี้คือคือโดนๆแล้วแหละผมไม่ได้มา ไอ้หลักแสนของพี่โดนแล้วแหละก็แม่เผื่อขันแสนสองเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แสนสองนี่ก็ต่อรองกันได้นะครับนี่สวยๆนี่ครับโครงสร้างใหญ่แข้งขาใหญ่นี่ครับไปได้ไกลอีกครับแม่นี่อาจจะฮอดร้อยสี่สิบไปพุ่นแล้วนะพี่เนาะเพิ่งเป็นสาวนะครับพอผสม แล้วก็มีเผือกสองสาวนี่นะครับหกหมื่นห้ากับห้าหมื่นห้านะครับเอาพี่น้องครับหาตัวเบิ้งกันไปจบแล้วนะครับผู้ใดที่ว่าสนใจโทรมาหาพี่เจี๊ยบเลยเอาบอกเบอร์พี่น้องไปอีกรอบนึงพี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ครับผม
สองเก้าศูนย์
ครับ
สองแปดสามแปดค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับบ้านสว่างพัฒนาอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับเมื่อนี้
โทรมาก่อนได้ก่อน
<laughs> คือลงคลิปยามไหนพี่เจี๊ยบบอกว่านี่ รับสายประทันแล้วพี่น้องบอกว่า
<laughs> เราตกใจมาก
<laughs> อ่ะนี่ครับเมื่อนี้กามาเบิ่งกันอยู่หาสาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับหาสาวหาราคานะครับกับพี่น้องกับเบิ้งจบแล้วก็อ่าโทรมาเลยมักจังใดสไตล์ใดแบบใดก็โทรมาหาพี่เจี๊ยบได้เลยนะครับมีบริการรถส่งให้นะครับผมอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกับสิพาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ